เพจกองทัพบกทันกระแสของกองทัพบกเองได้ระบุว่า
ภูมะเขือยึดได้แล้วปักธงชาติไทยร้องเพลงชาติให้กึกก้องเอกราชจะไม่ให้ใครข่มขี่
ข้อสำคัญเป็นอย่างยิ่งก็คือการเสียชีวิตของทหารกัมพูชาในพื้นที่ภูผีประมาณหนึ่งร้อยนาย โดยที่กัมพูชา มีรายละเอียดว่าช่วงรอบเย็นเมื่อวานนี้ที่แถลงออกมา สถานการณ์การสู้รบ กลยุทธ์ฝ่ายตรงข้ามก็คือกัมพูชายังคงพยายามใช้กำลังทหารราบเข้าประชิดกำลังฝ่ายไทยเพื่อพยายามจะเข้าโจมตีหลักในพื้นที่ช่องบก
ซำแต่ภูมะเขือช่องตาเท่าปราสาทตาเมือนและปราสาทตาควาย
โดยมีการยิงอาวุธ โดยมีการยิงด้วยอาวุธแล้วก็มีการยิงสนับสนุนต่อเนื่องเป็นระยะ
ยิงสนับสนุน ค่ะ
พื้นที่ช่องบก
มีความพยายามจะยึดเนินสี่หกเก้า
หมายถึงฟากเขมร พื้นที่ช่องอานม้า
ปรับกำลังเข้าควบคุมพื้นที่การปะทะเบาบางลง
พื้นที่ซัมแต่
ยังคงมีการโจมตีด้วยอาวุธยิงสนับสนุนด้วยรถถังและปืนใหญ่
พื้นที่สัตตโสม
ฝ่ายตรงข้ามได้รับความเสียหายอย่างหนัก
พื้นที่เขาพระวิหาร
มีการปะทะอย่างต่อเนื่องบริเวณวัดพระแก้ว
และที่สำคัญคือพื้นที่ภูมะเขือ
มีการดำเนินกลยุทธ์เพื่อยึดพื้นที่สำคัญให้เกิดความได้เปรียบอีกฝ่ายค่ะ
นี่ฮะท่านผู้ชม แล้วก็ยังมีพื้นที่เนินสามห้าศูนย์
ถูกทำลายด้วยอาวุธยิงสนับสนุนของฝ่ายเรา
พื้นที่ปราสาทตาควายที่อำเภอพนมดงรักสุรินทร์
พื้นที่ปราสาทตาควายที่พนมดงรัก ถูกอาวุธยิงสนับสนุนจากฝ่ายเราไม่สามารถดำเนินการเข้าตีต่อฝ่ายเราได้
พื้นที่ปราสาทตาเมืองทมซึ่งเป็นจุดเริ่มที่กัมพูชาเริ่มยิงเข้ามาก่อนเลยเมื่อวานนี้เป็นยังไง
ที่พนมดงรักสุรินทร์ฝ่ายเราสามารถสกัดกั้นการเข้าฝ่ายตรงข้ามถอยกลับไป
สถานะปัจจุบัน
ฝ่ายตรงข้ามเสียชีวิตในพื้นที่ภูผีประมาณหนึ่งร้อยนาย
ทั้งนี้ ยังมีการรายงานเกี่ยวกับการอพยพเพิ่มรวมถึงพื้นที่ได้รับความเสียหาย ปัจจุบันณเวลาช่วงค่ำเมื่อวานนี้ยังไม่มีพื้นที่เสียหายเพิ่มเติม ก็จะมีบางจุดที่มีกระสุนปืนใหญ่ของเขมร เข้ามาตกในพื้นที่ ที่ตำบลศรีวิเชียรอำเภอน้ำยืนอุบลราชธานีโดยจรวด บี เอ็ม ยี่สิบเอ็ด
ตกในพื้นที่และมีบ้านเรือนประชาชนได้รับความเสียหายสี่หลัง
นอกจากนั้นตำบลดุงตำบลเมืองและตำบลหนองย่าลาดอำเภอกันทรลักษ์ศรีสะเกษ
กระสุนปืนใหญ่ตกในพื้นที่เช่นกันค่ะ
นี่คือการรายงานอัปเดตสถานการณ์ของกองทัพภาคที่สอง แล้วก็มีการขอความร่วมมือประชาชนหลายข้อข้อสำคัญก็คือปัจจุบันเกิดการปะทะตลอดแนวพื้นที่ชายแดนสี่จังหวัด
บุรีรัมย์สุรินทร์ศรีสะเกษอุบลราชธานีนี่คือของเย็นเมื่อวานนะคะ
ทั้งนั้นเพื่อความปลอดภัย
ขอให้ประชาชนหลีกเลี่ยงการเข้าใกล้พื้นที่ตามแนวชายแดน
ขณะที่เมื่อเช้าที่ผ่านมาท่านผู้ชม เพจกองทัพบกทันกระแสซึ่งเป็นของกองทัพบก ได้โพสต์ล่าสุดเมื่อเช้านี้เองว่า ภูมะเขือ ได้ปักธงชาติไทยแล้ว นะครับ ภูมะเขือเป็นจุดยุทธศาสตร์สำคัญเรื่องเราพยายามเข้าใจเข้าโจมตีตั้งแต่วันแรก โดยเฉพาะกระเช้า
กระเช้าส่งกำลังค่ะของทางฝ่ายกัมพูชา
และก็อย่างที่บอกไปนะครับทุกผู้ชม ภูมะเขือเนี่ยเป็นยุทธศาสตร์สำคัญซึ่ง มีการดำเนินกลยุทธ์เพื่อจะยึดพื้นที่สำคัญให้เกิดความได้เปรียบ ล่าสุด เพจกองทัพบกทันกระแสของกองทัพบกเองได้ระบุว่า
ภูมะเขือยึดได้แล้วปักธงชาติไทยร้องเพลงชาติให้กึกก้องเอกราชจะไม่ให้ใครข่มขี่
อ้าวนี่คือภูมะเขือซึ่งเป็นจุดสำคัญ ย้อนกลับมาท่านผู้ชม ประเด็นที่เราแถลงโดยกองทัพภาคที่สองเมื่อวานนี้ เรื่องภูผีร้อยศพ
ค่ะ
ทหารกัมพูชา เมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมา พลโทหญิงมาลีโสเชียตา
โฆษกกระทรวงกลาโหมค่ะ
อาจได้ประกาศเมื่อเช้าวันนี้ว่าการปะทะอย่างต่อเนื่องซึ่งเขาเธอก็อ้างเหมือนเคยนั่นแหละ เกิดจากการโจมตีของกัมพูชา ส่งผลให้ทหารเสียชีวิตห้านาย บาดเจ็บยี่สิบเอ็ดคน เธออ้างว่าเพียงห้านายท่านผู้ชม ห้าศพ แล้วก็มีบาดเจ็บยี่สิบเอ็ดคนแต่เธออ้างว่าพลเรือนผู้บริสุทธิ์เนี่ยตายไปแปดคน
ในจังหวัดอุดรมีชัยและบาดเจ็บอีกห้าสิบคนค่ะ
กัมพูชาประนามว่าเป็นอาชญากรรมสงครามต่อมนุษยชาติ แปดนายที่เขาอ้างอย่างนั้น อานางดอกไม้หรือพลโทหญิงมาลีโสเชียตาแถลงอย่างที่บอกไป
มาลี